สินค้าจีนคุณภาพดีจริงไหม แพงหรือเปล่า แล้วทำไมยังมีคนนำเข้าสินค้าจากจีนมาขายอยู่ แล้วต้องช็อปยังไงให้ได้ของถูก เรามาดูกันค่ะ 5 วิธีง่ายๆ ที่จะทำให้ได้ของจากจีนราคาถูกนะคะ ข้อแรกค่ะ คือเปรียบเทียบราคาสินค้าที่เราจะซื้อ หมายความว่ายังไง ในเว็บเถาเป่าหรือว่าเว็บ 1688 ใช่ไหมคะ เวลาที่เราเลือกสินค้ามาเนี่ย มันจะมีสินค้าชนิดเดียวกันแต่มีหลายร้านที่ขายของเหมือนกันค่ะ รูปเหมือนกันเลย สินค้าเหมือนกันเลย แต่ราคาแตกต่างกัน จะมีตั้งแต่ถูกมากไปจนถึงแบบแพงมากใช่ไหมคะ กิมแนะนำให้เลือกราคากลางๆนะคะ ในการเลือกของจีนอะไม่อยากให้เลือกแบบโอ้โหถูกจัดหรือว่าถูกมาก เพราะว่ากลัวมันจะทำให้เราได้ของคุณภาพไม่ดี แนะนำให้เปรียบเทียบราคาและเลือกราคากลางๆเข้าไว้ ข้อที่2นะคะคือให้เลือกร้านค้าที่ฟรีค่าส่งในจีนค่ะ ตรงนี้จะช่วยประหยัดได้มากเลย ถ้าเราเลือกซื้อของจากเว็บเถาเป่าอ่ะ เราสามารถเลือกตัวเลือกฟรีค่าจัดส่งได้ จัดส่งในจีนฟรี จะทำให้เรา save ตรงนี้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อจาก 1688 อันนี้ก็อาจจะต้องมีค่าขนส่งในจีนนะคะ ต่อมาข้อที่ 3 คือเลือกซื้อกับ VCANBUY ค่ะ เพราะว่า VCANBUY จัดโปรโมชั่นทุก week ทุกสัปดาห์นะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นลดค่าขนส่งค่ะ การที่เลือกซื้อกับ VCANBUY ในช่วงโปรเนี่ยก็จะทำให้เราประหยัดค่าขนส่งจีนไทยได้นะคะ ข้อ 4 ก็คือ วางแผนสต็อกสินค้าล่วงหน้าและเลือกขนส่งทางเรือ อันนี้ค่อนข้างสำคัญมากค่ะ เพราะว่าเรือเนี่ยจะมีค่าขนส่งจีนไทยที่ถูกกว่าทางรถ ทั้งแบบกิโลแล้วก็แบบคิว ถ้าเกิดว่าเราสินค้าเราเป็นประเภททั่วไปเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าหรือเป็นสินค้าที่เดินทางในระยะเวลานานๆได้เนี่ยค่ะ แนะนำให้เลือกทางเรือ เพราะว่าจะทำให้เรา save ต้นทุนไปได้เยอะ แต่ถ้าสินค้าของเราเป็นสินค้าที่มันอาจจะมีการเสื่อมสภาพได้ หรือแบบเปลี่ยนแปลงสภาพในระหว่างเดินทาง เช่นพวกอาหารหรือพวกของเหลวอะไรเงี้ย กิมก็ไม่แนะนำให้เลือกทางเรือ เพราะว่ามันใช้เวลานานกว่า เพราะฉะนั้นถ้าสินค้าเราเป็นพวกของแห้ง เสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าหรือว่าทั่วไปเฟอร์นิเจอร์ เลือกทางเรือไปเลยค่ะ จะช่วย save ตรงนี้ได้ สุดท้ายนะคะ ก็คือเลือกมารับเองที่โกดังไทย VCANBUY ค่ะ ตรงนี้ลูกค้าค่อนข้างชอบมากๆ เพราะว่ามันทำให้เราฟรีค่าขนส่งภายในประเทศได้ ถ้าเกิดว่าเรามารับเองเราก็จะตัดค่าใช้จ่ายก้อนนี้ไป เพราะฉะนั้นถ้าเราวางแผนการซื้อสินค้าดีๆ เลือกสินค้าดีๆ ก็จะทำให้เรามีค่าใช้จ่ายมีต้นทุนที่ลดลงค่ะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถประหยัดต้นทุนกันได้แล้วนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ ไปทำตามกันได้เลยค่ะ คลิปหน้าเราจะมาแนะนำวิธีการขายของสำหรับมือใหม่กันค่ะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ ที่ vcanbuy Channel ค่ะ